บิ๊กป้อมสงกรานต์ไปไหนมามีดิวอะไรกับคนแดนไกลจริงหรือเปล่าที่ว่าอำเล่นกันกับคนในพรรคว่าไปเจอกันกับคุณนิโรธจะต้องมาแก้ข่าวกันชุลมุนวุ่นวายเนี่ยจริงๆมันเป็นการแก้เกี้ยวหรือเปล่าหรือมันมีดิวลับอะไรจริงๆนะครับหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ครับว่าเอ๊ะบิ๊กป้อมสงกรานต์ไปไหนมามีดิวอะไรกับคนแดนไกลจริงหรือเปล่าพี่จิบก่อนไหมครับอยู่สายทหารตกลงบิ๊กป้อมไปไหนครับสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ ถ้าย้อนไปดูปีก่อนนะคะบิ๊กป้อมเนี่ยเขาจะชอบหายไปในช่วงสงกรานต์ถ้าใครจะมองว่าไปพบใครอะไรยังไงนี่มันก็สามารถที่จะคิดได้แต่ว่าสิ่งที่แกจะทำก็คือไปตรวจสุขภาพอะค่ะเพราะว่าหลังถ้าจำไม่ผิดประมาณเมื่อปี 62อะค่ะแก พลเอกประวิตรอะค่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่จะต้องผ่าตัดทำบายพาสตรงนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมา ท่านก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศทุกปีเพื่อให้หมอตรวจเช็คในเรื่องของที่ไปแผลผ่าตัดมาสุขภาพว่าเป็นยังไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เกิดคำถามว่าท่านไปไหนไปพบใครอะไรเจอใครอะไรบ้างหรือเปล่าอะค่ะแต่ว่า ถ้าจะในมองในมุมที่ว่า แอบไปพบคุณทักษิณไหมหลังจากที่ไปแบบตรวจเช็คร่างกายแล้วอาจมีเวลาไปแอบไปพบแต่มองนะคะปัจจุบันนี้มันเป็นโลกของโซเชียลมีเดียถ้าสมมุติว่ามีการไปแอบพบอะไรกันจริงอ่ะมันก็ต้องมีคลิปเสียงภาพหรืออะไรปรากฏออกมาให้เราเห็นกันบ้างอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่มองว่าท่านไม่น่าจะเดินทางไปพบ ด้วยสถานะทางการเมืองของท่านหนึ่งท่านเป็นมีตำแหน่งในรัฐบาลเป็นรองนายกอย่างที่สองก็คือเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐการที่ท่านจะเดินทางไปพบคุณทักษิณมันเสี่ยงที่จะมีภาพหลุดคลิปหลุดออกมาแล้วทำให้โดนโจมตีภายหลังหรือเปล่าเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าคุณทักษิณนี่เขาก็โดนอยู่หลายคดีเหมือนกันโดนคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันเสี่ยงอย่างถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณมีนาที่กลุ่มของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะที่เดินทางไปประเทศสิงคโปร์ที่ไปพบคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์อันนี้มันก็
ครับ
มีคำถามอยู่เหมือนกันถึงความเหมาะสม ถึง จริยธรรมอะไรพวกนี้ว่าการไปพบคุณทักษิณมันไอ้นี่ไหมมันเหมาะสมไหมในฐานะที่เป็นสสแต่นี่ท่านประวิตรเองมีตำแหน่งในรัฐบาลก็เลยคิดว่า
เสี่ยงไป
ไม่ใช่เสี่ยงไป
คือถ้าฟังจากพี่จิบน้ำหนักพี่จิบก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าท่านจะไปแต่ผมแปลกใจเหมือนกันนะถ้าท่านไม่ไป แต่วิธีการตอบคำถามเราสังเกตนะครับพลเอกประยุทธ์วันนั้นที่นักข่าวถามอ่ะตะโกนถามแล้วท่านก็บ้าหรือเปล่าอะไรบอกไปทำงานเนี่ยนะคือถ้าไปหาหมอก็บอกไปหาหมอสิแล้วทำไมพลเอกประยุทธ์บอกไปทำงานใช่ไหมแล้วพลเอกประวิตรก็มาบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยไปหาหมอล่าสุดเนี่ยที่แก้ไขเรื่องคุณวิโรจน์เนี่ย
ค่ะ
พูดเหมือนไม่ได้ออกต่างประเทศเลยด้วยซ้ำนะก็เลยงงงซันคิดยังไงครับเป็นไปได้แค่ไหนที่คุณทักษิณจะ พบกับพลเอกประวิตรหรือว่ามันเป็นการปล่อยข่าวคนไม่หวังดีหรือเปล่าอย่างที่พี่จิตรวิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่
ก็คือมันก็มองได้ทั้งสองแง่นะฮะว่า บิ๊กป้อมหรือลุงป้อมของเราเนี่ยไป พบคุณทักษิณหรือไม่พบแต่ว่าที่แปลกๆก็คือ คุณนิโรธนะฮะที่เดินทางเข้าพบ คุณ ลุงป้อมเนี่ยออกมาพูด สองช็อตนะฮะ ช็อตแรกก็ค่อนข้าง เอ็นเอียงไปทางว่า ได้เจอแล้วก็ฝากแซว คุณนิโรธมาด้วยแต่เมื่อกี้แลกเปลี่ยนข้อมูลกับแม็กดูแล้วลุงป้อม กลับมาเที่ยวนี้ เคี่ยวกว่าเดิมเยอะ จิ้มคุณนิโรธไปว่าเอ้ยเขาก็ฝากคุณความคิดถึงคุณมาด้วย หมายถึงอะไรอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีนัยยะซ่อนอยู่แต่ว่าไปพบจริงไม่จริงหรือว่าลุงป้อมต้องการสื่อสารเพื่อที่จะให้เกิดการตีความทางการเมืองกันไปเองและอย่าลืมนะฮะว่าคุณนิโรธคนที่เลือกคุณนิโรธมาคือ พลเอกประยุทธ์ก็คือลุงตู่สิ่งที่ลุงป้อมพูดกับคุณนิโรธเนี่ยลุงป้อมก็ต้องรู้ฮะว่าคุณนิโรธไปสื่อสารกับลุงตู่แน่นอนฉะนั้นการทีเล่นทีจริงการอำกันการอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องอ่านใจลุงป้อมให้ออกว่าอำ หรือว่าทีเล่นทีจริงหรือว่าจริงเพื่ออะไร
หรือเขาจงใจให้มันคลุมเครือแบบที่ซันบอก <laughs> คือถ้าพูดชัดมันก็จบไงในทางการเมืองก็ไม่ต้องตีความแต่พอเนี่ยเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวไปหาหมอไปอังกฤษหรือไปสวิตก็ไม่รู้ไอการที่มันคลุมเครือมันก็มองในแง่หนึ่งมันก็เพิ่มอำนาจต่อรองให้เขาเหมือนกันนะว่าเขามีไพ่หลายใบเก็บไว้เล่นหรือเปล่าใช่ไหมครับพี่แม็ก
มันมองอย่างนั้นได้จริงๆครับพี่จอร์จครับคือด้วยความที่กำหนดการของพลเอกประวิตรที่ไม่เคยเปิดเผยชัดเจนในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ถูกตั้งคำถามถูกจับตาถูกตั้งข้อสังเกตไปมากมายโดยเฉพาะการพบกับคุณทักษิณแต่ผมก็ยังเชื่ออย่างที่พี่จิตรว่า พลเอกประวิตรเนี่ยคงไม่เสี่ยงที่จะเอาสถานะตัวเองไปพบกับผู้ที่ต้องคำพิพากษาแต่ผมว่าองคาพยพรอบๆพลเอกประวิตรเนี่ยผมเชื่อว่ามีส่วนหนึ่ง ที่อยากจะให้พลเอกประวิตรกับคุณทักษิณจับมือ ร่วมรัฐบาลกันผมเชื่อว่ามีแน่นอนการที่มันคลุมเครือแบบนี้เนี่ยแล้วก็คนจับตาว่าเอ๊ะสรุปว่าลุงป้อมไปพบจริงไหม มีทางเลือกที่นอกจากพลเอกประวิตรนอกจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยโอ้แสดงว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีทางเลือกมากมากเลยนะไม่เหมือนลุงตู่ที่แบบต้องพึ่งพาพลเอกประวิตรอย่างเดียวที่จะคอยโอบอุ้มในทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นการชิงไหวชิงพริบกันในทางการเมืองแล้วก็ ต้องวัดใจกันระหว่าง3ปอเนี่ยผมว่าน่าสนใจแต่การที่จะสลับขั้วหรือว่ากลืนน้ำลายตัวเองไปจับขั้วกับคุณทักษิณซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามซึ่งพลเอกประยุทธ์ ผมการันตีได้ว่าไม่เอาด้วย 100% เนี่ยผมว่ามันก็เป็นงานยากของพลเอกประวิตรเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นงานยากของเพื่อไทยและคุณทักษิณด้วยเหมือนกันเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับเพื่อไทยบางส่วนเนี่ย
อืม
ไม่เอาโมเดลนี้แน่นอน
อืม
เผลอๆเนี่ยแฟนคลับเพื่อไทยเนี่ย จะเทไปให้ก้าวไกลโดยปริยาย ผมคิดอย่างนั้นนะฮะผมมองประเมินอย่างนั้น
แต่มีคนเคยวิเคราะห์เหมือนกันนะครับพี่แม็กว่าถ้าสมมติมันอยู่ในสถานการณ์ที่เพื่อไทย ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจริงนะ พรรคแรกที่จะไม่เอาร่วมรัฐบาลน่ะ คือก้าวไกลนะ <laughs> ไม่ใช่พลังประชารัฐคือถ้ามองความเป็นไปได้ในทางการเมืองไปด้วยกันได้เนี่ยพลังประชารัฐโดยที่ไม่มีบิ๊กตู่นะต้องภายใต้เงื่อนไขนี้เป็นพลเอกประวิตรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้มากกว่าแต่มันก็ต้องย้อนกลับมาที่ความสัมพันธ์พี่น้อง3ปอทั้ง3คนพูดหลายครั้งมีแต่ความตายเท่านั้นแหละที่จะแยกเราจากกันได้พี่จิบครับถ้าพลเอกประวิตรไปจับมือกับทักษิณแปลว่านี่มันต้องแยกกันด้วยความตายแล้วนะพี่น้อง3ปอเนี่ยมันแหม มันเป็นไปได้เหรอครับพี่จิบ
สมมุติว่าพี่น้องสามปอเขาแตกกันจริงแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็อาจจะต้องทำให้พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ต้องออกไปแล้วพลเอกประวิตรไปจับมือกับทางเพื่อไทยแต่ทีนี้ก็ต้องอย่าลืมว่าจุดยืนของพรรคเพื่อไทย ที่เขาย้ำมาตลอดก็คือต่อต้านการรัฐประหารเผด็จการแล้วถามว่าภาพของพลเอกประวิตรยังเป็นเผด็จการไหม ในมุมมองของคนเพื่อไทยในมุมมองของแฟนคลับเหมือนที่แม็กพูดว่าแล้วแฟนคลับจะรับได้ไหม
อืม
ถ้าเขามองว่าต้องไม่ลืมว่าทั้ง3คนนี้ทั้งบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารมาแค่ครั้งเดียวนะคะปี2557เขาเกี่ยวพันมาจนถึง เมื่อปี2549ด้วย
ครับ
แล้วจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเรื่องต่อต้านรัฐประหารนะจะตอบคำถาม ของแฟนคลับยังไงประเด็นที่2ที่บอกว่า3คนนี้ เขาแตกกันไหม ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็อย่างที่จอร์จพูดว่า3คนนี้เขาก็ยืนยันกันมาตลอดว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันยิ่งกว่าพี่น้องมันเป็นอะไรที่แบบมันแน่นแฟ้นมากความคิดเห็นทางการเมืองมันอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้างแต่ถึงขนาดสะบั้นจนทำให้ความสัมพันธ์30ปี40ปีที่มีมามันขาดสะบั้นไปเลยมันก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับซันมองยังไงกับเงื่อนไขของเพื่อไทยคืออย่างที่พี่จิบบอกว่า เพื่อไทยก็ต้องตอบคำถามแฟนคลับตัวเองให้ได้นะถ้าจะจับมือกับพลเอกประวิตรอีกครั้งหนึ่งอ่ะแต่ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ว่าแต่ถ้ามองไปก้าวไกลเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันคือวันนี้มันอาจจะพอทำงานด้วยกันได้เพราะเป็นฝ่ายค้านมันไม่ต้องมีขนาดนี้เป็นฝ่ายค้านนะยังทะเลาะกันนะเพื่อไทยกับก้าวไกลนะแต่ถ้าในอนาคตถ้าเพื่อไทยต้องเลือกว่าจะจับมือกับใครถ้าตัวเองได้เป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลอ่ะ มันจะเลือกทางไหนดีกับพลเอกประวิตรยังมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ดูสัญญาณกับคุณทักษิณ ในช่วงหลังๆนะฮะ สัญญาณของคุณทักษิณเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในการพูดถึงเครือข่าย อนุรักษ์นิยมแต่คุณทักษิณไม่เคยยอมหรือว่าไม่เคย หลีกพ้นการพูดถึงด้านลบของพลเอกประยุทธ์เลยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการจับมือกันจะเกิดขึ้น หลังการเลือกตั้ง ไม่มีการจับมือกันก่อนการเลือกตั้ง ฉะนั้นคะแนนก่อนการเลือกตั้งที่บอกว่าถ้าจับมือกัน จะเสียให้กับ จะเสียคะแนนให้ก้าวไกลหรือว่าฐานแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยจะลดน้อยลงจะส่งผลต่อคะแนนเนี่ยผมว่า ยังไม่ถึงขั้นที่จะจับมือก่อนเลือกตั้งแน่นอนเพราะถ้าจับมือก่อนการเลือกตั้งเมื่อไหร่คะแนนอย่างที่แม็กบอกเสียให้กับพรรคก้าวไกลแฟนคลับตัวเองลดน้อยถอยลงคะแนนของพรรคเพื่อไทยจะดิ่งต่ำลงฉะนั้นสัญญาณจากคุณทักษิณไม่มีทางถ้าจะจับมือกับลุงป้อมจริง ว่ากันหลังการเลือกตั้งเหมือนที่ลุงป้อมเคยออกอาการกักว่า หลังเลือกตั้งค่อยมาว่ากันผมมองโมเดลนี้ฮะ
คือซันมองว่าไม่มีความจำเป็นที่ทางฝ่ายเพื่อไทยจะต้องมาจับมือกับลุงป้อมเปลี่ยนม้ากลางศึกเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆนี้ และยุบสภา
ข นาดเลือกตั้งราชบุรีเขายังไม่ส่งเลยฮะ นับอะไรกับการไปจับมือเปลี่ยนขั้วใหม่แล้วมาล้มลุงตู่เนี่ยผมว่าโอกาสน้อยฮะ
พี่แม็กจริงๆแล้วที่เราคุยกันเริ่มต้นว่า เขาไปเจอกันที่อังกฤษจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ความมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากมายก็อาจจะเป็นกิมมิคในเชิงข่าวนะว่าเขาเจอกันจริงไม่จริงเพราะถ้าคนจะจับมือปิดดีลกันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเจอหน้าเจอตากันก็ได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเจอครั้งนี้เพียงแต่ว่าเรากำลังวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ระหว่างการจับมือกันเนี่ยที่มันเป็นบิ๊กดีลเนี่ย มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะได้หรือจะไม่ได้มันจะมีเงื่อนไขอะไรที่มันปิดประตูหรือเปิดประตูในการ ตั้งเป็นบิ๊กดีลนี้ครับพี่แม็กครับ
คือผมมองว่าแต่ละฝ่ายก็ต้องดูความได้เปรียบเสียเปรียบของตัวเองนะครับเหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกว่าการที่พลเอกประวิตรกับคุณทักษิณจะจับมือกันเนี่ย มัน win-win ทั้งคู่จริงหรือเปล่า มันอาจจะ win แค่บางฝ่ายแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ win ด้วยหรือเปล่าคือผมเชื่อว่าเป้าหมายของเพื่อไทยเนี่ยคือแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินที่โหมโปรโมทเนี่ย เพื่อไทยเขาอยากจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวถ้าเป็นไปได้นะฮะผมมองอย่างนั้นแต่ถ้าสมการมันเปลี่ยนผลเลือกตั้งมันไม่ได้เข้าทางเพื่อไทยจริงๆเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดอาจจะคุยกับพรรคโน้นพรรคนี้ซึ่งพลังประชารัฐการภายใต้การนำของพลเอกประวิตรก็อาจจะเป็นช้อยหนึ่งคือเพื่อไทยเนี่ยมันจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนสมัยที่สู้กับประชาธิปัตย์เป็นพรรคสองข้างสองขั้วหลักๆมันผมว่า
อืม
บริบทมันไม่เหมือนในอดีตแล้วฮะโอกาสแลนด์สไลด์จริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายเหมือนที่
ไม่ง่าย ไม่ง่าย
แกนนำโหมโปรโมทกันนะครับ
หรือจริงๆมันก็เหมือนกับเวลาที่มันมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จะตั้งพรรคสำรอง มันก็จะสั่นสะเทือนในพรรคพลังประชารัฐในสายของบิ๊กป้อมใช่ไหมทีนี้เวลามีข่าวว่าบิ๊กป้อมจะไปปิดดีลกับคนนั้นคนนี้มันก็อาจจะสั่นสะเทือนในสายที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีดีลทั้งสองฝ่ายหรอกเพราะผมเช็คกับคุณแลมโบ้ไอ้รวมไทยสร้างชาติก็เงียบๆไปแล้วอ่ะก็เหมือนกับบิ๊กป้อมเหมือนกันอ่ะทำให้มันคลุมเครือเนี่ยก็ให้บอกว่าถ้าประยุทธ์คุณไม่เอากับผมผมก็มีทางเลือกจริงๆแล้วสุดท้ายก็จะจับมือกันอยู่ดีหรือเปล่าครับพี่จิบก็คือไม่มีอะไร <laughs> แค่สร้างข่าวเป็นเกมต่อรองกันหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะ
มันก็อาจจะมอง
เป็นไปได้ไหม
ได้อะค่ะมันก็อาจจะมองได้เรื่องการเมืองก็อาจจะสร้างข่าวให้มันแบบ
อืม
ดูเหมือนตีกันเองอะไรอย่างเนี้ยก็เหมือนกับที่มีข่าวในเรื่องของ ทั้งสามปอใช่ไหมคะว่าเออเขาแตกกันแล้วเขาอะไรแต่ แตกกันจริงไหม มันก็ไม่มีใครตอบได้แต่ภาพที่เราเห็นเขาก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ก็ยังอยู่ร่วมกันได้มาจนถึงตอนนี้ก
อืม
็มองว่า บางทีถ้าถามว่ามันอาจจะไม่มีการดีลอะไรกันเลยไหม มันก็มองได้แต่ <chuckles> มันก็ไม่มีอะไรมายืนยันอีกอะค่ะว่ามันอาจจะ
อันนี้
ถูกไหมคะ
ผมเสริมพี่จิบนิดนึงนะจอร์จ
ครับ สั้น
ผมว่าสามปอเนี่ย ลึกเกินจะอย่างถึง บางทีการทะเลาะกันเองเนี่ยก็ดีกว่าให้คนอื่นมาทะเลาะกับสามปอนะ ก็อาจจะเป็นได้
ทำให้ ผู้ตรงข้ามชะล่าใจได้เอ้ยเดี๋ยวปล่อยพี่น้องเขาไอ้นี่กันไปเอง
ยุทธศาสตร์ของสามปอเขาคง
ลึกเกิน
ลึกเกินจะอย่างถึง
เขาถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเป็นคนที่ตั้งแต่เขาเป็นทหารแล้วการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมันไม่ใช่ว่า เขานึกจะทำแล้วเขาก็ทำเลย
ไม่ใช่ปุบปับแน่นอน
เขา ใช่ใช่คือมันไม่ใช่ปุบปับเฮ้ยฉันจะเล่นการเมืองดีกว่าแล้วฉันก็ตั้งพรรคการเมืองเลยเขาวางแผนแล้วสุดท้ายเขาก็น่าจะวางแผนทางลงของเขาเอาไว้ด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าสามคนเนี้ยเขามาจากรัฐประหาร
อืม
เขาเสี่ยงที่จะโดนเช็คบิลถ้าเขาลงไม่ดี
ครับ
อย่างถ้าพูดกันในเรื่องของการเลือกตั้งปีหน้าที่จะเกิดขึ้น ถามว่า ทั้ง3คนจะลงจากหลังเสือเนี่ยลงแล้วให้พรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลให้ก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลจะได้ไหมมันจะเสี่ยงต่อการโดนเช็คบิลไหมมันก็เป็นเรื่อง
นั่นสิเออ
ที่ต้องคิดก็เลยมองว่ากลยุทธ์ของ3ปอเนี่ยเขามีแผนมีขั้นตอนเอาไว้แล้วทางลงของเขาเนี่ยมันจะอยู่ในจุดไหนเมื่อไหร่ที่เขาจะลง
ครับ
เราเลยอ่านกันยากฮะว่าเขาทะเลาะกันจริงหรือเปล่า
เออ
หรือว่าเขาเกมทะเลาะของเขาเพื่อกันไม่ให้คนอื่นมาทะเลาะกับเขาอันเนี้ย
อื ม
แม้แต่นักการเมือง ยังมองกันยากเลยฮะยังมอง
แกะไม่ออกเลย
อืมอืมอืม
ไม่ออก